ท่านนัก golf ครับ drill ที่ฝึกอยู่ที่บ้านและง่ายที่สุดคือการพัตต์แน่นอนนะครับ เพราะนั้นหลากหลายคนนะครับ ฝึกซ้อมพัตต์มีพรมสั้นๆ พัตต์อยู่ในบ้านอยู่แล้ว คราวนี้อยากได้ drill ไปฝึกให้พัตต์ให้ดีขึ้นนะครับ หลากหลายคนเนี่ยที่มีปัญหาในการพัตต์คือการใช้ข้อมือที่เยอะ จนเกินไปทำให้เราไม่สามารถควบคุมหน้าพัตเตอร์แล้วก็คุมน้ำหนักได้นะครับ เพราะฉะนั้น drill ที่ดีมากเลยนะครับทำให้มือเรานิ่งแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ยคือการใช้ลูก golf หนึ่งลูก นะครับ แล้วก็นำลูก golf หนึ่งลูกนี้ มาแปะไว้ตรงข้อมือขวากับ grip พัตเตอร์ลักษณะนี้นะครับ ทำให้ดูลักษณะนี้ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการฝึกคือทำลักษณะนี้นะครับ เอาลูก golf นะครับ มาแปะไว้ อยู่กับข้อมือขวาลักษณะนี้ มันทำให้อะไรฮะ มันทำให้เวลาเรามาพัตต์ ข้อมือของเราเนี่ย มันเป็น ชิ้นเดียวกันมากขึ้น มันขยับไม่ได้ เพราะถ้าเกิดเราใช้ข้อมือเมื่อไหร่เกิดอะไรขึ้นครับ ใช้ข้อมือปุ๊บ ลูก golf ตก นะครับ เราลองฝึกแบบนี้ดูง่ายๆครับ เอาลูก golf มาวางไว้ เนี่ยครับ ระหว่างข้อมือขวากับ grip พัตเตอร์นะครับ แล้วก็ปล่อยพัตต์ออกไป โอ้โห connection แล้วก็ feeling momentum ทุกอย่างนะครับ มันดีหมดเลยนะครับ ส่วนมากจะมีพรมซ้อมพัตต์ที่บ้านอยู่แล้ว ลองฝึกแบบนี้ดู นะครับ รับรองว่าคุณจะพัตต์นิ่งขึ้นนะครับ drill นี้สามารถช่วยคุณได้มากในช่วงอยู่บ้านนี้ครับ